สวัสดีครับวันนี้เจอกับครูอ้ำอีกแล้ววันนี้ครูอ้ำจะมาสอนเล่นซออู้นะครับนี่เรียกว่าซออู้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าซออู้มันเป็นยังไงโอเคครับให้นักเรียนนะครับนำมือซ้ายของนักเรียนเอามาหนีบอยู่ใต้รัดอกตรงนี้นะครับที่มีเชือกอยู่ตรงนี้เรียกว่ารัดอกเอาไว้ตรงนี้หนีบไว้แล้วก็ค่อยเอานิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยกดไว้ถ้าไม่กดก็ปล่อยต่อมาคันชักนะครับให้เราเนี่ยจับเหมือนตะเกียบ ตะเกียบมี2อันใช่ไหมครับให้เราเอานิ้วสอดลงมาทำแบบนี้โอเคครับเมื่อเราถือซออู้แล้วให้นักเรียนนำมือซ้ายของนักเรียนมาหนีบไว้ตรงใต้รัดอกนี้นะครับต่อมามือข้างขวาให้เราช้อนมือมาเหมือนเราจับตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวเลยก็คือการสีเข้าสีออกนะครับอันนี้เรียกว่าการสีเข้าเข้าก็คือการเข้าหาตัวเองออกก็คือการออกจากตัวเองก็จะเป็นเสียงโดเข้าออกเข้ามาแล้วก็ออกโดนี่เรียกว่าสายในนะครับสายของซออู้จะมีอยู่2สายสายข้างในกับสายข้างนอกสายข้างในจะเป็นสายโดสายข้างนอกจะเป็นสายซอนเมื่อเราเอาคันชักนะครับสีกดเข้าหาตัวเองโดนี่เรียกว่าเสียงโดนะครับโดเมื่อเราดันคันชักเหมือนเป็นการดันออกไปจะไปโดนสายข้างนอกเรียกว่าสายซอนหรือสายเอกซอนซอนซอนนี่นะครับการไล่โดเรมีฟาก็คือปล่อยสายเปล่าก็คือการปล่อยไปเลยเราก็จะเอาคันชักกดเข้าหาตัวเองเริ่มโดกดนิ้วชี้ลงไปก็จะเป็นเรกดนิ้วกลางลงไปก็จะเป็นมีมีกดนิ้วนางลงไปก็จะเป็นฟาก็จะเป็นโดเรมีฟาพอสายซอนหรือสายเอกที่เป็นสายข้างนอกนี้นะครับเราก็จะดันคันชักออกไปเป็นซอนลาทีโดใช้เหมือนกันโดเรมีฟาต่อมาซอนก็เหมือนกันซอนลาทีโดเปลี่ยนสายแต่นิ้วเหมือนเดิมนะครับเป็นยังไงกันบ้างนักเรียนลองฝึกกันดูนะครับซออู้ไม่ยากเลยไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ